อันนี้มาสวน ใผก็สวน ปี้หยังก็
ยุพิน มุนี
ปี้ยุพิน
เจ้า
ปี้ยุพิน มีกี่ต้นครับ
260
260 เนาะ โอ้ ปี้น้องตางเพอบอุ่นขนาดละ ผมดีใจ๋นะ ผมดีใจ๋ตี้มาฮับผมนักขนาดละ นักขนาดหลายคนนะ แม่เต้าใดละปี๋นี้
67 เจ้า
67 เนาะ 67 ย่าง 67
แม่เกิดเดือนไหนครับ ตุลา
ตุลา ตุลาเต้าเดียวกั๋น เอาเจ้าภาพมา เดินไปนี่ไปเจออาจ๋ารย์ประสิทธิ์ตั๋วจริงแล้ว อันนี้เอาออกเลยนะครับเนอะ
อันเนี้ย
ครับ
นักขนาดอะ
เออ เอาออกเหีย เอาออกเหีย ขอไม้ก๊ำนะครับ ขอไม้ก๊ำก่อนนะ ฮะ ปี๋นี้ได้ 400,000 ปลาย ลำไยกี่ต้นปี้ยุพิน
260 เจ้า
260 กะ
เปิ้นขายได้เป๋นล้านปู้นนะ 3-4 วันกันนะขึ้นน่ะ
แล้วเฮาหยังบ่ได้กั๋นอัน
เฮาขายถูก
เฮาขายถูก
อันแต่งนี้ถูกต้องก่ออาจ๋ารย์
ตี้จริงแต่งมื้ออี้ก็ได้แล้วครับ แต่ผมหื้อตรงนี้ อัน ผมอยากจะหื้อกำจัดตรงหมู่ราหมู่อย่างนี้ก่อนเนาะ หันเต้าตี้หันสภาพเนาะ ปี้ยุพินเนาะ
เจ้า
หมู่ราหมู่อะหยังเนี่ย เครือตี้มันขึ้นอย่างอี้นะครับ อ๋อ เครือตี้มันขึ้นหมู่ราหมู่อย่างเนี้ยครับ กำจัดเสียก่อน ครับ เอาออกเถอะครับ เอาออกเหีย
สวนตี้ออกคือสวนตี้เปิ้นถาก เปิ้นจะมาออกแต่นะ 2 ปี๋แล้วบ่ได้ตังค์อะ
ตี้ไหน
ตี้เปิ้นถากอะ
ฮะ
ตี้ปี้จังหามอ้ายอะ
เออ
ตี้หามอาจ๋ารย์อะ ตี้มันบ่ออก 2 ปี๋ละ
มันถ้าจะดื้อสาร อันนี้นี่ลงดินมาก่อ
บ่ได้ลงเลย
เออ บ่ได้ลงหลายปี๋ละ
เจ้า
อันนี้คือพ่นตางบนอย่างเดียว
เจ้า
หมู่นี้จากฮอยหักมันก็ออกแค่นักหรอครับ รู้สึกว่าหน่วยจะดีหรอ
ทีนี้ก็คือใจ๊ได้ แต่เฮาขายถูกได้เนาะละเนาะ
อัน ฮะ อ๋อ ขอบพระคุณแล้วนะครับ ขอบคุณแล้วนะครับ เออ บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยัง แม่ เป๋นหยัง เป๋นหยัง อ๋อ ดูแลหมาจรจัด ซอยดูแลหมาจรจัดนักขนาดนะครับ ครับ แมวแต่กะครับ แมว แมวนี่ตั๋วเนี่ย ปี้ยุพิน อันนี้คือ สัก 35 ถึง 40 วันจะป่งขึ้นมาเตื้อง ดูแลใบชุดนี้ให้ดีนะครับเนอะ ถ้าเฮาดูแลใบชุดนี้ให้ดี จะไปหื้อแมงบ้งได้กิ๋น พยายามหื้อมันได้สามชุด มันตันอยู่ละสามชุด บ่ได้เหลือแก่ก็หื้อได้สองชุดเนอะ ถ้าเขาได้หื้อมันเป๋นปุ๊กอย่างในฮูปตะกี้นะ ครับ เพราะไอ้หมู่เนี่ยมันคือ เนี่ย มันคือเก็บอาหารไว้ในตู้เย็น นี่เป๋นตู้เย็น จะเก็บพลังงานไว้ตรงเนี้ยนะครับ เก็บพลังงานไว้ตรงนี้ ถ้าหากว่าอาหารมันนักมันจะดันขึ้นมาเป๋นจ้อครับ บ่ดีพ่นสาร บ่ดีพ่นนัก ใบมันลุ่นแล้วไป ไป กล้องดูไม้ไผ่ฮะ นะ ผ่อไม้เนี่ย ข้าเปลืองไม้ก๊ำเหมือนก่อ ถ้าข้าเปลืองไม้ก๊ำ ก๊ำได้ตัดเปลืองไม้ก๊ำอะ บ้านมีแมว มีหมา
เออ เดี๋ยว
แมว
อาจารย์ซื้ออาหารแมวอาหาร
<laughs> ครับ จ้วยเหลือหมาจรจัด จ้วยเหลือแมว อย่างเงี้ยกะครับ ลำไยก็จัดนักเหรอปี้ยุพิน
ที่มีปัญหาคือสวนปุ้น
คือทำต๋ามตี้ผมบอกเป๋นอย่างเป๋นอย่างนะครับ เนอะ ปกป้องใบชุดแรกไว้ ปี้ยุพินไปไล่ผ่อเหีย ไปไล่ลอกเก๊าเหีย กิ่งตะก๋างเนี่ยเอาออกเหีย แล้วเครืออย่างอี้เอาออกเหียเนอะครับเนอะ หมู่เฮาเนอะ อย่างอี้เอาออกเหีย
นักขนาดไหน
นักขนาดไหน ครับ
นักขนาดไหน
อันนี้ถามก่อน อันนี้จะเป๋นความฮู้ตี้ว่าสุดๆ เลยนะ ตี้เคาะนี่คือใส่ปุ๋ย
ใส่เพ
ครับ แท้จริงก๋านใส่ปุ๋ย ป๋ายใบอยู่ตี้ไหน ฮากมันอยู่ตรงเพเนาะ อย่างตี้ปี้ยุพินบอกแล้ว ใส่ประมาณเพครับเนาะ ใส่ตรงเพเลยครับ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งใส่น้ำตวยนะครับเนาะ ใส่น้ำตวย คือถ้าเฮาไปใส่ตังเก๊าก็ ส่วนมากจะหื้อใส่ตังป๋าย ป๋ายไปอยู่ตังไหนเนี่ย ป๋ายมาตังเพ ฮากจะมาเถิงเพแล้วนะครับ ฮากจะมาเถิงเพเนาะ ฮากจะมาเถิงเพ ทำใบ ถ้าใบโป่งแล้วครับ ใบโป่งจะดีอะเนาะ ใบโป่งจะดีอะ ปี้ยุพินมีน้ำก่อ
มี
เออ ถ้ามีน้ำเป๋นหยัง แตกก่อครับ ปี๋ตี้ผ่านมา
ฮะ
แตกก่อ
แบบแตกน้อย
ๆ แตกน้อยๆ แตกน้อย
ๆ มีอยู่มากแล้วเนาะ
แตกน้อยๆ
กำลังเริ่มอยากมันก็ขึ้นน่ะ มาเขาขึ้นเจ้าหน่อย
อ่ะ ยาฆ่าหญ้าพ่นได้เนอะ บ่เป๋นหยัง พ่นได้เลย พ่นได้ครับ พ่นได้ กึ๊ดบ่ฝันว่าจะได้ปะอันนี้เนาะ ตั๋วจริงนะ อันนี้ตั๋วจริงเลย ได้สูตร ได้ไปจัดหนักเลยตะกี้นั่นแหละ
รอนะคะ
เออ รอนะเนาะ
นะคะ วันนั้น
รอผมอะ โอ้ ได้สูตรลับสูตรเนี่ย จากผมไปจัดหนัก ฮะ มาตุ้ย ผมว่าผมตุ้ยนะ
ในเฟซมันบ่ตุ้ย
ในเฟซบ่ตุ้ย แล้วตั๋วแต๊ตุ้ยก่อ ตุ้ย ตุ้ย โอ้ ใจ๋อ่อนเนาะ
ตุ้ย
ใจ๋อ่อนเนาะ
ตุ้ยใจ๋ใหญ่
แล้วตุ้ย
ตั๋วแต๊สีนม
เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยสำคัญหันก่อ กล้องมาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย เนี่ย แม่หันก่อว่า เฮ้ย พี่มาห่อนี้ มาห่อนี้ มาห่อนี้ ผู้ร้ายมันจะอยู่ไหนเนี่ย เนี่ย กำนี้คนนะ กำนี้ผม มันจะกิ๋น เนี่ย หันก่อ มันต้องมีอะ ถ้าบ่มีนี่บ่จ้อยอะ ในนี่นะ มันมีเนี่ย เนี่ย หันก่อ กล้องหันก่อ อยากจะหื้อผ่อ สวนปี้ยุพิน เนี่ย หันก่อครับ ผู้ร้าย เนี่ย เนี่ย หันก่อครับ เนี่ย วันนั้นผมไปละปูน ลูกนั้นฮู้ได้ได อาจ๋ารย์ฮู้กะบ่ฮู้ ไปอาจ๋ารย์ได้ได นะครับ หันก่อครับ หมู่นี้จะกิ๋นใบ พ่นเหีย นะครับ พ่นเหีย ครับ ใจ๊แลมด้าพ่นได้เนอะ ครับ อันนี้ สวนจัดกว้าง
สวนเนี่ย สวนแม่ญิงนะอาจ๋ารย์เนี่ย เป๋นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงทำ อันนี้ติดกั๋นเลยกะ ของปี้เขาอยู่ติดๆ กั๋นเนี่ยกะ เจ้า ติดกั๋นเนี่ย
เดี๋ยวถ้าออกมาเดี๋ยวไปของเจ้าอะ
อ๋อ เนี่ย หญ้าพ่นได้เลย เออ อันนี้บ่ต้องแต่งแล้วครับ
ใช่แล้ว ของปี้ยุพินนี่เปิ้นแต่งแล้วละเนี่ย
ครับ ปอละ เจ้า ปอละ คือปอละเนอะ เจ้า ปี้ยุพินมาไล่เลาะนี่ออกแหมกำเนอะ ถ้ามันเป๋นเกิกๆ นี่นะ ตัดนี่ ตัดนี่ ตัดเกิกๆ นี่ออกแหมกำ จะดีที่สุด ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับผม
ครับผม ว่าไดครับอ้าย
เอ๊ะ อาจารย์ ไอ้เพลี้ยแป้ง เพลี้ยซาลาเปานี่ต้องใช้ยาตัวไหนครับ
เพลี้ยแป้ง เพลี้ยซาลาเปากะ
ครับผม
อ้ายไปดูในคลิปในยูทูบผมหา ผมลงไว้แล้วนะ สลับยากั๋นเนอะ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยซาลาเปา ผ่อเต๊อะ ในพิมพ์ในยูทูบมันจะมีหั้นละ เรื่องกำจัดเพลี้ยแป้ง เพลี้ยซาลาเปาในยูทูบฮะ ตี้ผมใส่เสื้อสีน้ำเงินสะพายกระเป๋าหั้นนะ เนอะ
อ๋อ
ครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผม ฮะ
ที่นั้นอาจารย์ถ่ายมาแล้วกันว่าอย่าง
เออ บ่เหมือน อ้ายพิมพ์ดูว่า อาจ๋ารย์ประสิทธิ์ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยซาลาเปา เดี๋ยวออกมาละ ตอนนี้ผมติดลงพื้นที่อยู่ตี้ป๊าวเนาะ
อ๋อ ครับผม
ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้ เดี๋ยวมะแลงผมโทรปิ๊กก็ได้เนาะ อ้ายเนาะ
ครับผม
ครับ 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 ครับ
เอามา
ปี้ยุพิน กิ่งนี่เอาออกเหียเนอะครับ อันนี้เอาออกเหียเนอะ นี่นะ ออกเหียเนอะ ถ้ามันโป่งขึ้นมาเนี่ยมันจะบังแสง นี่มีประโยชน์ขนาดเนอะ กล้องผ่อเหีย เพราะว่ามันจะได้เป๋นความฮู้หื้อกับปี้น้องจาวสวนนะครับ ปี้ยุพิน
เจ้า
กิ่งตี้มันตั้งละก๋างฮะ ตัดออก แล้วของปี้ยุพินนี่ คือตี้โทรหาผมได้ปรึกษาผมเป๋นสูตรเป๋นสูตรเนี่ยนะ ทำต๋ามผมบอกมาตลอดมาก่อ 200 เท่าไหร่ก็
60
260 ขายไป
480,000
480,000 ก็มันติดจัดดกก็ฟ้องขาย
น่ะกะ
ฟ้องขาย
ก็รอหลัง 12 ก่อนนะ ขาย แต่ยังมันได้ขายถูกอยู่อะ
ขายถูก ที่จริงลำไยอย่างอี้ติดจัดดกอย่างอี้มันต้อง รู้สึกว่าเป็นได้ขายถูกไปหน่อย
ขายถูก
ขายถูกมาหน่อยอะ
เสียใจอยู่
เสียใจอยู่ ที่จริงก็ได้ของขายแปงอย่างน้อย ลำไยต้นใหญ่อะ
เฮาบ่ฮู้ว่าปีนี้มันจะแปงดูเจ้า
เออ แปง มันแปงมาลูนเนาะ
เจ้า แม่น
ถ้าลำไยเฮางามเนี่ย เขาจะมาง้อเฮา เหมือนสาวงามนะ เขาจะมาอ้อนจีบเฮา
ปีนี้เฮาซ้ำมาเปิดใจนัก
เออ มาเปิดใจนัก เอ๊ะ ว่าแกมันมาจีบก็ปล่อยเลย
เจ้าก็ปล่อยอะนะ
เออ ขนาดเปิ้นห่างมาแล้วห้างเข่งฮะ เปิ้นได้เท่าไหร่ก่อนแม่
600,000
ได้
600,000
ขนาดหูดอีหลวงว่าเจ้า
หูดอีหลวง
หูดหลวงมาลึ่งเลย วันไหนได้แสนปลายก็มีนะของมัน
แต่สวนของบ้านบางสวนก็แสนปลาย ที่หอแม่ก็ หอที่ 800,000 ปลายก็มี
ของแม่ คือ 8 ไร่
ของแม่ 8 ไร่
300,000
300,000 ขายเหมา
แล้ว
น้อง น้อง แล้วก็ขึ้นคนเดียวได้ 600,000
ได้ 600,000 เอาเปาะกันแล้วก็แมะร้านอยู่นั่นแหละ อ๋อ เขาก็จ้วยเปิ้นตามสูตรตามอย่างไอ้ขนาดละ ตามนี้ขนาด ของปี้ยุพินเต้าที่ผมดูละ โดยภาพรวมเนาะ เดี๋ยวผมดูเพิ่ม ปี้ยุพินไปเอากิ่งตะกากที่ผมบอกออกค่ะ แล้วอันเนี้ย เคลียร์อันเนี้ย เอาออกให้เนอะ
จ้างเขาเนาะ
เออ จะเป็นนะ ถ้าหม่อนจะทำคนเดียวก็ได้นะ ใส่ปุ๋ยก็อย่างที่ผมจดไว้ให้ไปยังไปยังเนอะ ครับ บ่ต้องน้อยใจอะ 200 ปลายได้ 400,000 ปลาย เขาต้องแถมก็เขาว่ามาฟ้องขายไปหน่อย อันนี้ต้องยอมรับความจริงด้วย มาฟ้องขายไปหน่อย ครับ จริงลำไยต้นจัดหน่อย จะมาเถอะ ขายแล้ว เอาปีหน้าเอาใหม่
เจ้า
ปีหน้าเอาใหม่ เอาไปเนาะ
ของล่าก็
เอาอ่ะ ไปไหน ไป เอานำไปทางไหนนะครับเนี่ย
ที่เพื่อนพาก็อันนี้เนาะ
ของนี่เจ้าก็บ่ออกนะ
บ่ออกกะ อ๋อ
เจ้าเลยทำรอบสอง อาจารย์ก็เลย
เออ ก็เลยซ้ำรู้ไปเหรอ ตอนนี้โทรมาหาผมก่อนเนอะ ก่อนจะใส่สารยัง ปี้ยุพินนี่จริงติดต่อกันเมินแล้วนะเนี่ย เมินแล้ว ติดต่อผมจัดเมินแล้ว ปี้ยุพินนี่นะ ติดต่อกันจัดเมินแล้ว
มีปัญหาก็โทรมา
เออ มีปัญหาก็โทร
มันบ่ออก เจ้าก็เลยสะ พอมันโบ้งถึงมันนั่นน่ะ
เออ เอา ก็กล้องมาพออะ พอเนี้ย มันอยากเป็นมาลอนซอนแซนอี้
รอบสองอะเจ้า รอบสองอะเจ้า
เออ ปี้เหย มันหนึ่งมันทึบกันแล้วไป
เจ้า
สอง ปี้ต้องสะสมอาหารในแบบสูตรของผมเนอะ
เจ้า
ในแบบสูตรของผมเนอะ คือมันแบบมีแฮง มีได้พอ มันจริงมาก่อน โอ้ ใจอ่อนเท่าไหร่ทำไงอี้นะ
เสียดายจ้ะ
เสียดายเนาะ เสียดาย เอาอี้ เดือน จริงเดือนธันวาเนาะ ก่อนถ้าจะทำเดือนธันวาของเขาเนี่ย ถ้าจริงถ้ายามโทรหาผม ถ้าเป๋นไปได้ เมื่อใครก็ได้มาฮับผมมาครับ ใบลำไยเนี่ย ต้องกั๋วเนี่ย ผมพลังงานปะเนี่ย เนี่ย ถ้าก้านอย่างอี้เนี่ย มันเต้าอย่างอี้นะ มันจะออกนักขนาดละ เนี่ย มันจะออกขนาดละ มันจะออกขนาด เพียงแต่ว่ามันคันหลังแล้วไปเกาขา เกาถูกตี้ไปได้ ใผก็จะขับรถไก๋ได้พ่อง
ไปได้อยู่ก้าละ ก็ถ้าว่านั่นละปูนวะเนาะ
ละปูนเนี่ยหางโดงนั่นแหละ
หางโดง
บ้านผมที่หางโดงนั่นแหละ
อ๋อ ถ้าอย่างใดโทรหาอาจ๋ารย์เนาะเจ้าเนาะ
โทรหาผมนัดวันนัดหยังกำ เดือนธันวาผมจะมาผ่อหื้อ แต่ต๋อนนี้ไล่เลาะกิ่งหื้อมันเป๋นกวงเหมือนตะกร้อก่อนเนอะ มันเข้ามาก่อน
จะได้เก็บอยู่ ปี้เพชร ตังในก็มี บ่าลอนซอนแซนเนี่ย
อย่างอี้มัน
คือมันพ่นสารทับอะ มันก็เลย
มันผิดตั้งแต่ต๋อนแรกละ แล้วพอออกแล้วก็ไปพ่นสารทับไปนะ เขาเลยไป ครับ อันนี้โอเคแล้วเนอะ อันนี้โอเคแล้วเนอะ ของปี้ยุพินเนาะ โอเคละ โอเคแล้วก็เริ่มต๋ามทำกระบวนการทำใบหื้อมันได้สามชุดเนาะ ใบชุดแรก ชุดสองออกมา ชุดสามออกมา โอ้ ผมหลงแล้ว ออกทางไหนเนี่ย
เนี่ยค่ะ ตรง
ฮะ อ๋อ เอาตรงไปแล้วค่ะ เอา โอเคครับ โอเค วันนี้ก็มาบ้านไหนก่อ
บ้านทรายทอง
บ้านทรายทอง
ทรายทอง
เดี๋ยวจะหื้ออาจ๋ารย์ไปสวนหน้านี่เหมือนกั๋นเนี่ย
บ้านทรายทองครับ
เดี๋ยวเฮาเนี่ย เฮาจะไปถึงหน้าเนี่ย
บ้านทรายทอง
ตรงไปเลย
ตรงไปเลย บ้านทรายทอง
เนี่ย อาจ๋ารย์เจ้าเจ้าพ่นสารทับแบบมันเลยหน่วยเนี่ย
ครับ
มันก็เลย ก็จะได้เก็บอยู่ อีหยังก็อย่างฮู้เราสะแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ กำนี้หื้อใจ๊สูตรผมเนอะ กำนี้หื้อใจ๊สูตรผมเอา สูตรผมบ่ต้องกั๋ว ผมบ่ได้ขายปุ๋ยขายสารอะหยังใดๆ ผมอันใดดีก็ว่าดี อันใดจะได้บอกกั๋นไปอย่างไปอย่าง แล้วนี่ของใผ
อันนี้ของปี้สาว
ของปี้สาว โอ้ อันนี้ได้เก็บไปเนาะ เออ
เขาได้นักอยู่แต่มันแตกนั่นแหละ
ครับ
แตกนะเจ้าโอ้
มันแตก
เก็บเกิ่งได้เกิ่งนะ
เก็บเกิ่งได้เกิ่ง
เก็บนักแต่มันแตกนะ
ปี้ยุพินโอเคละ มาดีเนอะ ปีหน้า นี่นะ โทรหากั๋นตลอดนะเนี่ย โทร
<laughs>
บ่ต้องเกรงใจ๋ โทร ถ้าผ่อได้โทรก็จะโทรปิ๊กหาอะกะ เออ ปิ๊กหา อันนี้เอานี่ออกเหรอ ใบนี่นะ เออ ใบนี่เอาออกเหรอ มันเป๋นเครือนะ เอาออกเหรอ
มันดูดน้ำเลี้ยงนั่นนะเจ้าเนาะ
อ๋อ ปี้เอาออกเหรอเจ้า มันเนี่ย มันจะเอาหมู่เสลงเสลามาตวยกั๋น เอา จาก เออ อะกะ เพราะอะก็เขาจะได้ มันไปแน่ไปแต่เขาก็จะได้บำรุงมันอยู่
สวนหน้าน่ะ ตี้เจ้าว่าเป๋นอีหิ่งอีห้อยอะ เออ อาจ๋ารย์ตัด อาจ๋ารย์ว่าใบมันหิ่นก่อ
อ๋อ มีไก่ก่อ
นี่ นี่
ฮะ อ๋อ ลองนำทางไป
เนี่ยค่ะ
เอาตั๋วกลับไปได้เนาะ อันนี้บ้านทรายทองอีกอะ บ้านทรายทอง
ถ้านั้นก็ปรุงไว้เนาะ มันสวนยาแล้วกันเนาะ
ครับ นี่ต้อง เนี่ยกะต้องกันแมลงนะเหีย ตรงนี้อะ เพราะว่าเดี๋ยวแมงมันจะเข้ามาเนาะ จะมากิ๋นใบ เพราะว่าใบมันเนี่ยสำคัญ เพราะ หันก่อกู้เตื้อผมลงคลิปกู้เตื้อนะ ผมใส่ชุดดำนะ ตอนนี้ใส่เสื้อแดงมา
เจ้า แม่น เสื้อแดงนี่ก็บางครั้งก็มีอยู่แล้ว
เออ มีเหมือนกั๋น แต่มีบ่ค่อยนัก เสื้อแดงนี่มาด้วยความฮักเนอะ เป๋นหัวใจ๋สีแดงมาครับ เพราะพี่น้องบ้านตัง บ้านทรายทอง
ฮะ เพียงอย่างเนาะ จะนอนหลับ จะนอนหลับหมวยหลับไปน่ะ เอ้า ไอ้แม่ง ไอ้โก้ อยาก
โก้
โก้
ครับ
นี่เลยอาจ๋ารย์เจ้า
เนี่ยกะ
เจ้า เข้าไปในเลยอะ เจ้ายังบ่ได้แต่งสักทีเจ้า เจ้า
อ๋อ นี่ของปี้กะ
เจ้า
เออ ผ่อละ ปี้ กิ่งเมื่ออี้นะ อี่ปี้ไล่ เปิดตัง คล้ายๆ อย่างเปิดกิ่งบ่าลอนซอนแซนตังในนี่ออกเนอะ กิ่งบ่าลอนซอนแซนตังในออก แล้วก็ไปยืนเก๊าฮะ กิ่งไหนซื่อหัวตัดออกเลยนะครับ เอากิ่งบ่าลอนซอนแซนตี้มันกิ่งน้อยๆ มาแฮปดีนี่ออกเนี่ย มันอึบแล้วไปนะครับเนอะ เพราะมันมีแสง แสงลอดเข้ามาพ่อง ก๋านสังเคราะห์แสงมันจะได้ดี ปุ๋ยก็ใส่อย่างตี้ผมบอกแล้วนะครับเนอะ ครับ เอาโดโลไมต์มาใส่ก่อนบ่เนอะ เอาโดโลไมต์มาใส่แล้วแหมใส่น้ำนักๆ ถ้าฝนตกนักก็ซ้ำดี แหม 14 15 วันก็ใส่ปุ๋ยหลังจากใส่โดโลไมต์เนอะ 16 17 วันก็ได้ เป๋นหยัง ผ่อแล้วบ่น่าห่วง อันปี้ อี้บ่ได้ครับ เดี๋ยวผมสรุปเพิ่ม ตะกี้ก็สรุปส่วนปี้ยุพินแล้วเนาะ ปี้มันเลาะไอ้เหี้ย จ้างคนเนี่ย เลาะกิ่งตังในเนี่ย มันบ่ได้แสง มันบ่ได้แสงนะครับเนอะ แล้วก็เนี่ย มายืนเก๊ามันอี้ เนี่ย กิ่งเนี่ยมันซื่อหัวออกเนี่ย นี่นะ ตัดตัวนี้ออกเนี่ย คือแสงมันเข้ามาแล้วก็ไล่เลาะกิ่งน้อยๆ ออกเนี่ย ทำเฉพาะว่ากิ่งไหนตี้เฮาจะเอาไว้เป๋นหน่วย เฮาก็ทำกิ่งนั้นนะครับ ทำต๋ามกระบวนก๋านกู้อย่างกู้อย่างเลย อย่างตี้จดไว้ตะกี้นะ นี่รับรองออกแน่ บ่ต้องห่วง
แล้วอันตี้เจ้าเฮาว่าตะกี้อาจ๋ารย์ว่าใบมันหิ้นเนาะเจ้าเนาะ นี่
ใบหมายถึงขั้นว่าใบหิ้นจ้ะ ใบยังถือขั้นว่าโอเคอยู่
นี่เป๋นลูกหลานเต้าตี้เจ้าว่า
ใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าใบหิ้นมันต้องใบเต้าใบมะมูดใบปะตันน่ะ นี่ถือว่าใบก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใส่โดโลไมต์ต้นละ 2 กิโลไปเลย 2 กิโลไปเลย แล้วก็เปิดน้ำใส่นักๆ
กะปินั่นเห็น
เออ กะปิเอามาใส่เตี้ย ใส่โดโลไมต์ก่อน โดโลไมต์ไปก่อน ใส่โดโลไมต์ต้นไหนสักโลป๋าย 2 โล ปุ๋ยเวทตรงนี้เนอะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำนักๆ ถ้าฝนตกตวยยิ่งดี แล้วนับไปแหมสัก 15 14 15 วัน เฮาก็ใส่ปุ๋ย 15 เสมอกับ 4600 เนอะ เจ้า ครับ นับก่อนนะ ปุ๋ยกับโดโลไมต์ห้ามใส่พร้อมกั๋น ห้ามเนอะ
เจ้า
ครับ ห้ามเนอะ มันจะหลุ เข้าใจ๋กำว่าหลุเนาะ เจ้า เออ มันจะหลุนะ เอาละ มันแบบมันน่าห่วง ใบก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ย ถือว่าโอเคอยู่ ฮะ
โดโลไมต์อะ 30 แก่นนั่นน่ะ
ของปี้อะ อันเนี้ยเปิ้นทำต๋ามสูตร
เจ้า
แต่เสียท่าขายถูกไปหน่อย
แต่อันนั้นเปิ้นตันทำแล้วเนาะ
เออ เออ
เฮายังเตื้อบ่ลงโค้งข้างอยู่
อ๋อ ครับ
ก่ำลังเก็บหน่วยแล้วต่อวันซืนนี่เจ้า
ครับ ปี้ยุพินเนี่ย ตี้จริงติดต่อผม ผมจ๋ำได้กะติดอู้ผมมาเมินแล้ว อันนี้บ่ถือว่าใบหิ้นจ้ะเนอะ บ่ถือว่าใบหิ้นจ้ะ บ่ถือว่าน่ากลัวจ้ะ
ดูไม่ทางค่ะเจ้า
ฮะ
มาคุมหมู่นี่ก็ฮะ
มันแสงก็เข้ามาได้อยู่ แสงก็ปอเข้ามาได้อยู่เนอะปี้เนอะ บ่เป๋นหยังละ โอเค เต้าตี้ผมสังผ่อสวนปี้ยุพินเนาะ บ่เป๋นหยัง แล้วก็ปี้หยังก่อ ปี้ล่าเนาะ ปี้ล่า โอเคละ วันนี้จดตี้สูตรตี้ผมจดขึ้นนะ จ๋ำไว้ดีเนอะ ปี้ยุพินใส่โดโลไมต์ไปเสียไปแล้วอะ แล้วแล้วเนาะ
ใส่ 30 ปุ๋ยก็ใส่แล้วละ
ใส่ปุ๋ยแล้วอะ ใส่โดโลไมต์ไป 10 กว่าวัน 20 วันใส่ปุ๋ย แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ก็ผมหื้อไล่เลาะอันนั้นเหีย กิ่งตี้มันค้างหั้นนะ เขาแต่งบ่ถูกเนาะ นี่เหีย แล้วก็กดโอเคละ ปี๋ซืนปี๋แล้วมันได้อี้พ่องก่อ
ปี๋ซืน ปี๋ซืนก็ได้ 400,000 ปลาย
ปี๋นี้ก็ 400,000 ปลาย มาเหยียบล้านนะครับเนี่ย
เจ้านี่ได้แสนปลายวะเนี่ย
แสนปลาย เออ ตี้จริงปี้ยุพินปี๋นี้เนี่ย เต้าตี้ผ่อห้วยฮักเนี่ย คือติดดกขนาด
เจ้า
ติดดกขนาด โทรมาหาผมตลอดนั่นแหละ เจ้า สูตรผม แล้วไปตัดสินใจ๋ได้ฟั่งขายอ่ะ
วันนั้นฟัง บ่กล้าอู้หูลูกไปกับเปิ้น
ก็แกว่ามันจะถูกแล้ว มันเจื้อเขานักลำไย มันจะแปงมาลูนแหละ ฟั่ง
เป๋นตาเฮา
คือป้อแกมันก็ถ้าซื้อถูกๆ แล้วนะ เฮาขายก็แค่ขายแปงๆ มันเป๋นอย่างเงี้ย วัฏจักรมันอะ
ตั้งไว้มันจะเอาสัก 600,000
เออ
ขายไป 480,000
เออ หายไปแค่แสนปลายก่อน
คนต่อลงต่อลงใจ๋อ่อนขึ้นเนี่ยเนาะ
ลำไยถ้าแปงขึ้นแปงขึ้น
เจ้าแม่นอะ แปงจริงอะ
เออ ตี้จริงเฮาอ่านเป๋นแปดปลายว่านั่นแหละ แปดเก้าว่านั่นเนาะ โอ้ เขายิ้มเยอะ เขาเยอะเนาะ เออ เอาละ วันนี้ก็ได้มาสวนกั๋นนะ ป้ายสวนเปิ้นก็เขียนไว้จัดงาม ใผเขียน
ป้ายเก่าเขา แล้วก็อันขอคนอื่นเขียน สวนน้องอัญชันหลานสาว
อ๋อ สวนเปิ้นจัดงาม
จ้ะ ไอ้ว่าอันก็อีหอมซื้อกะอาหารหมา อาหารแมว
โอ้ แม่
หน่อยเดียว
ขอบคุณนักๆ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณนักๆ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณ ผมถือว่าตางตี้หื้อผมเนี่ย
เอาไปทำบุญต่อบุญนะ
ครับ ผมจะซื้อหื้ออาหารหื้อแมวก่อนแล้วกั๋น
อาหารแมว
อาหารแมว กำนี้จ๋ำไว้เน่อครับ ทำต๋ามสูตรผม คือหน่วยนักอะ จะไปฟ้างขายเตื้อนะครับ
มันใค่ได้สตางค์ลำทุนน่ะ
มันขายไปถูกเกินอะ ตี้จริงลำไยติดจัดนัก และอี่แม่เขาจดไว้ตะกี้ ถ่ายรูปเขาไว้แล้ว ถ่ายไว้แล้วเนี่ย เป๋นขั้นเป๋นตอน อันนี้ผมจะเก็บไว้นี่ เพื่อเอาไปซื้ออาหารหื้อแมวเนาะ ส่วนนึ่งก็คือว่าเป๋นผมอินดูเปิ้น เฮามีเปื้อนมีฝูง แต่แมวไอ้ตี้เขามา ตี้เขามาป่อย เขาบ่มีใผละ ผมก็ต้อง นี่ผมขอบคุณนักๆ บ้าน
เฮาก็ได้ความฮู้จะนักอะเจ้า
ได้ความฮู้จะนักครับ บ้านไหนก็
บ้านทรายทอง
บ้านทรายทอง
มีก็เขียนป้ายตี้หั้นพอดี
ครับ เออ บ้าน
ทรายทอง
บ้านทรายทอง
ตำบลเขื่อนผาก
ขอบคุณนักๆ ครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณแม่นักๆ แล้วผมจะเดินทางแล้วเนอะ ผมจะเดินทางแล้วครับ ขอบคุณนักๆ ครับ เดี๋ยวเดินทางแล้วครับ ขอบคุณนักๆ